อ้าวบ่ได้เฮ็ดคลิปนะพี่น้องหลังจากละท้ายสดไปแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปจักคลิปจักหน่อยนะครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านครับพี่นะพี่น้องเด้อบ่ได้ก็สิเฮ็ดคลิป
มานั่งอยู่
อันเฮ็ดก้อยสิกินข้าวกินน้ำครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพักผ่อนมื้อนี้
โอ้ยแมงวัน
ให้ป้ามามาก้อยสู่กินครับนี่ฝีมือดีครับ
อะไรเนี่ย
ไม่มันไม่มีถ้วยนะครับก็เลยเอาใส่ถุงไว้รอ
เอาเกลือแล้วดีอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงอยู่ถ้วยนะอยู่ถ้วยนะ โอ้คือสีหนาวแห้งป้าอำนาจ <laughs> แดดทอดเปรี้ยงๆในป่าพันข้อ
ไม่ยับโฮมคนเอาโฮม
ใส่แนวจวดนะป้ามาเป็นแนวจวดอยู่ใส่ มาดู แนวจวดอยู่ใส่แนวจวดนะ
บอกแล้วว่า
ไว้และบ่
โอ้ย
เออว่าย โอ้ยมวนคักหลายพี่น้องเอ้ยทั้งหมอลำซิ่งทั้งรถแห่ทั้งกัน
เองเจ้ากินแล้วเนี่ย
เอ่อ
โอ้จอนเอียง
สาวน้อยเพื่อนแพงครับพี่น้อง นั่น คนคือคือได้คนคือเนี่ย
โอ้ย กูเนี่ย
ปลาได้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 
นายเสร็จแล้วนาย
โอ้ยสายปลาขาดอนดีว่ะ
ตอนนี้เพื่อนกำลังมักเพี้ยไว้อยู่ครับพี่น้อง ตามงบเดี๋ยวได้งบอยู่ห้าร้อยครับซื้อผักซื้อหญ้าซื้อเนื้อโอ้ย
กูได้สิมาญาติกินถือว่า
เออ
หัวใจแล้ววัน
ใจเขามาจากซอยนะใจนะ เออ
ว่างว่าไง
มาแล้วตีแล้วมือเลยเนี่ยว้าย
ไล่คนมานี่ก่อน
ฝูงเป็นตั้มกันหลายพี่น้องอยู่ตรงไหนตรงหน้าเนี่ย
ดาดดาดสิเอาสาดไปใส่โฮมให้ไล่กัน
เส้นผสมแล้ว
ใส่อยู่หันแล้ว
ที่แรกมันก็โฮมอยู่ปะนั่นอันนั้น
หัวของพูนของพูน ใช้เกลืออยู่ไหนอ่ะ
เกลือผงชูรส
อ๋อ
น้ำปลานะปลาใส่แล้วน้ำปลานะ
เกลือกับไส้มาเข้มเร็ว
บ่ น่ากุกกับกุกกุก กุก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 ล่างแล้วล่างแล้วล่างแล้ว
อันนี้ครับ เขาล่างยังดูนะ เขาล่างว่าได้สวนหาเทียหรอ ตามในค่าหาคน
กินแบบทุ่งๆพี่น้องกินแบบทุ่งๆ ตาไล่เลยหิวเข่าวตาไล่เลยเนี่ยฮะ อะไรสบายเมื่อหลายตอนแล้วนั่งเสือเมื่อหลายตอนแล้วนะครับพี่น้อง เออ พ่อเยี่ยมพ่อนะ กินได้แล้วยังหิวเข่าวแห้งเบิ้งเข่าวมีหลายบ่พ่อเยี่ยมมีเข่าวหลายบ่ ฮึบ โอ้หลายอยู่ไปหลายอยู่หลายอยู่ในการในการ
เลือดไปไหนเบื่อหรอวะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
เอาอีกว่าเลือดอ่ะ
เอาอยู่บ่
เอาอีกว่า
เออ
ใช่ระบบบีอ๋อนึกว่าเสียวเลือดดี
คิดว่าเจ๊ก่อนมันเจ๊ก่อนไปธุระมันไม่ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่ก่อนอยู่ไหนอ่ะ
กลับไปงานนั่นศพร้านมาใส่ร้านเสีย
อ๋อ ผู้ใด ได้เกียร์แล้วเนาะ
ขึ้นหน่อยในการประดับเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดคนขาดผู้ใดอีกคือว่าสิบสาม
เต่าหน่อยอันเต่าอันเต่าจู
แดดมันแดดมันแดดง่ายมอง
ง่ายไปโยเอาดอกไม้ไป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  ไอ้แอนเอามาใส่ทันไหม
เอาแล้วกินไฟต้อง เอา
โอ้เป็นตาแซ่บเลย มันมีเลือดเท่าไหร่มันมีเลือดเนาะ
อันล่างปากมาเด้อ โล
ปลาเลือดเหมือนป่ะปลา มันมีเลือดป่ะ
เลือดหัวใจ
บ้า
เอาไปกินไรบรรยากาศเราไม่ได้
น่านคือเลยเต้ายิ้มอ้าวเต้นนะเต้ายิ้ม ฮึบ ฮึบ ยกมือหน่อยแม่เต้นกันยกมือหน่อยแม่ยกมือหน่อยเออ สองมือสองมือเต้น โอ้เมาแดดปะวะ <laughs> คือ ดนตรีให้ห่าวไปแต่เต้นอยู่พี่น้องแต่ว่าเสียอย่างเดียวอันกินเราจะยัดเมาแดดเลยพี่น้อง แดดร้อนเป่งๆอยู่เนี่ย กาดตรงไหนตรงหน้า
ไม่ใช่เบียร์กับบีบีว่าได้บีอยู่ไป
มันซึมเขาเนื้อมาแล้วเขามาร์กไว้นะ
เอาลุงตู่มาชิม
มาไหม ซึมเลยพี่น้อง รสชาติจะไงนะครับ อืมขออนุญาตพี่น้องเด้อ
ร้านนวดก็มีนะลุงตู่มา จาง ว่าร้านนวดก็มีนะ
โอ้ไม่ขมไม่ขม
ฮะ
บ่ขมบ่ขม
เผ็ดยัง
อืมยังยังยัง นัวอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าอยากจางๆอยู่แล้ว อืม โอ้แซ่บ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 นะ
บีมาไหนนี่ บีว่าบ่ขม
รายการรายการมาเนี่ยง่ายพักไปเลยไม่ใช่ง่ายง่ายพักกันง่ายพักกัน
แมงวันไป
พักกันได้ง่ายไปทางคุณเหรอ มันมีจานใส่ป่ะ
จางไปอุ่นแล้ว
โอ้ยบ่มีปลาอำนาจครัวให้ปลาอำนาจเนาะบ่มีตะเกียบเนาะไม่ครัวลงหรอวะ
อันไม่
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บว่ะ
แล้วก็กินทั้งอยากถูกเลยตัว
ขอท่าขอท่าขอท่า
แมงวันใส่น้ำ
ตอนนี้ยังไม่ได้รับได้นอนเลยพี่น้อง ไทยเขากินน้ำอยู่ช่วงนี้ครับ
ก่อนไง
<laughs>
รับก่อนเพื่อนน้ำเพื่อนแม่
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันแตกไฟแตกมันนะไปรับนอนได้ปะ
จังลำมา
ยาวไปเยี่ยมยาวยาวยาว สุดแดงไปใส่สุดแดงหมวกแดงไปใส่แล้ว เอาปลาแบงแบงไว้ปลาแบงไว้
อันนี้มันแม่นว่า เอาไป ตั้งเอารถไม่ต้องใส่กันคนคน
แบงแบงแบงไปให้ปลาอำนาจอันครัวครัวล่วงนะครับ
คนเด้อคนเด้อ
นะ
เชียงเนี่ยเดี๋ยวผมไป
มา ง่ายมองพี่น้องง่ายมองตามมาตามมาครับ มามามาตามมามาเลย
เดี๋ยวไว้ดิถือถ้วยพ่อ
เย้ย
แล้วมาตักใส่ถ้วยให้ปลาอำนาจนะจะหน่อยนะ
พักอีหยังก็เป็นสิ
เอา
เอากินเด้อ
เข่าเด้อสาเข่าเด้อเข่าเด้อ
เข้าเลยบัด
มามา
กินของปลากันเด้อ
เออ
ไปไปไป
ตักใส่หลายรถกินไปต้องจงมันมันเสียตักใส่ดู
โอ้ยจังคอยตักไก่หรอกกู
เอาเงี้ยได้พักอีหยังเนี่ย
อืม
ไปงั้นก็ลองกินเบิ่ง
ไม่ใช่เฮียนไม่ใช่เฮียนมาได้ไม่ใช่เฮียน
ไว้ในหีบ
มาเด้อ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 
มามามากินน้ำกันอะไรเลยดิ
จกเขาจกเขาจกเขา
ได้ดิ
ต้อยต้อยต้อยข้าวต้อย
จกแกจานมาเลย
เอา
มา ข้าวพี่น้อง กินข้าวให้มันฮอดสักสิบนาทีก่อนถึงสิว่างนะพี่น้องเด้อเพชรคลิปเพชรคืบนะครับ ขออนุญาตขอโทษขออภัยหลายๆครับ
ยกมาเยอะๆเลย
เอาให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นละบ่
ย่างย่าง
จงให้เพิ่นได้ปลาเยี่ยม
ค่อยกินตรงนี้
โอ้ยยังก็มือหนึงกันเนี่ย ย่างกินเนาะ มือหนึ่งไม่ได้นั่นเด้
เอาไม่หน่อยดิ
แม่หน่อยเราบ่กินดิบ
อย่าหยุดจะทำมาพี่
ว้าว
มาอีกมาอีก
กลัว
บอบอ
เข้าไปแต่ละคนนะ
เขาเขาจะอิ่มไปละ หาเถอะ
อืม
โอ้ยว่าเดี๋ยว
อยู่ตรงไหนตรงนั้นมันหลายเนาะ
ก็เมียเดียวคน
ตามไปด้วยอ่ะระเบิด ตามหามาแน่ มื่อนี้ก็ เฮ็ดคลิปมื่อนี้ก็เฮ็ดคลิปขอบคุญขอบคุณ เสี่ยนนท์นะครับเด้อ โอนเงินมาห้าร้อยบาทให้ซื้อเนื้อเลี้ยงทีมงานครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ขอให้ร่ำไปด้วยครับอยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อรวยแล้วก็ให้รวยอีกครับ ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปได้เสี่ยนนท์เด้อขอบคุณขอบคุณหลายครับ
คือปัญหาตอน
เท่มาดูนะระเบิด ดูได้กระมังเท่มาให้ปาได้นะ ทางพุ่นกับม้วนไปทางพุ่นครับพี่น้อง
ว่าหลับต้องกาก เฮ้ยเปลี่ยนแล้วไปแล้ว
กินน้ำกินน้ำมันเอ็มรวดมันเสียจะไปจ้งไว้มันบ่แซ่บ
เออ ง่ายมาแล้ว ตายตายแล้วไหม ไปตักตัวน้อยจังตัวนะ ลำเลย เป็นอาหารเนี่ย เอา ไปว่ามันว่า
ไม่เด้เด้ เด้เก็บ นัก ข้าวข้าว เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวมาเด้อมาเด้อมาเด้อ น้อง
แซ่บบ่ลูกน้อย รีวิวดูคำยังไงดู พ่อเยี่ยมนั่งกันดีดูพ่อเยี่ยมเอ้าคำยังไงพ่อเยี่ยม
มานั่งดีๆนะนั่งกินยังเบาแลนไปใส่ ไม่คนติดแลนนี้
<laughs>
เอาบ่นะยั่ว
เอา ฮึบ คนอ้วน เธอหนาแข้งแซมโซกลูกน้อยแต่ไปแข่งน้ำกินลายๆเนี่ย
พยานออกข้างเก่า
พ่อเยี่ยมกับพ่อเยี่ยมจะสู้ลูกน้อยไม่ได้อยู่ดอก
ก็ยังกินกินสองข้าวกับ
อืม
แล้ว
เยี่ยมนั่งดีแน่โอ้ผมนั่งขั้นแทน
เอา
น้อยกินมือจ่าย
ตามสะดวกไปสะดวกมันกินเลย ไม่ต้องไปซีเรียส อยู่กลางทุ่งกลางให้กลางหน้านอนกินก็ได้
ยิ้มเขาไปกิน เขาไปกินไม่เขานั่งตั้งเสือไม่นั่งสบายแล้ว ใช่อยู่บนนั่งคุกเข่าคน
นี่แหละอ้าว
ไปเขาไปกินไงเยี่ยม
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดก่อนนะครับเด้อขอบคุณขอบคุณหลายที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วมาแล้วให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับลุงตู่จะขออนุญาตกินข้าวกันนะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ